สัตว์ไอ้เหี้ยมึงหยุดดิเออเอานะครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการจัดเด็กทุยสอนการดาวน์โหลดเกม ซี เอส จี โอ ทุยวันนี้ผมก็จะมาเอาจริงๆนะผมจะมาสอนการอะไรนะอะไรแล้วกูจะมาอะไรเนี่ยอ๋อติดตั้งเกม Attack on Status ทุยไททัสทุยไททันทุยถูกแล้วนะครับนี่กูมาเป็นอะไรเนี่ย <laughs> นะครับก็จะมาสอนดาวน์โหลดเกม Attack on Titan นะครับแบบโหลดไม่ต้องไปเล่นในออนไลน์อย่างเช่นเนี่ยในออนไลน์มันจะมีเป็นอย่างนี้อยู่ใครอยากเล่นในออนไลน์เดี๋ยวเนี่ยอันนี้ผมอันนี้ไว้แล้วก็นะครับอันนี้ครับคือมันจะเล่นแบบออนไลน์เล่นในนี้เลยซึ่งอาจจะมีการแหลกมีการอะไรได้ง่ายง่ายมากๆนะครับผมขอไม่เอาละกันซึ่งผมจะมาโหลดให้ดูกันซึ่งจะสอนคุณด้วยเดี๋ยวจะเห็นว่าทำไมหน้าต่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ไปนี่ครับที่ media อะไรวะ ดับเบิลยู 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 ดอท mediafire ดอท คอม ดาวน์โหลด ซี เอส จี โอ เป็นภาษาอะไรไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับโอเคก็ดาวน์โหลดมางั้นเดี๋ยวผมขอลบลบของผมก่อนละกันครับเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยอยู่ไหนวะเอิมอันนี้อ่านี่ไงขอลบโอเคแล้วก็ลบเกมด้วยนี่กูอุตส่าห์ทำเพื่อมึงเลยนะเนี่ยมีคนบอกกูไม่ได้อยากได้โอเคกดไปเลยนะครับกดเมื่อกี้ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ตั้งไว้ว่าจะลงติดตั้งที่ไหนก็ตรงนี้แหละครับของผมเฮ้ยอันนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่หาแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับรอสักแป๊บหนึ่งครับนะครับแป๊บเดียวครับสำหรับอันนี้โอเคครับได้แล้วครับเมื่อกี้ผม ตัดคลิปไป โอเค ก็ได้แล้วก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ เราก็ทำการ นี่ครับอ่าเป็นแตกไฟของมันนะครับก็จะแตกไฟ แบบนี้ก็ได้หรือแตกไฟที่นี่ก็คือเนี่ย ตรงนี้อันนี้นะครับ extract เนี่ย extract file นะครับ ก็ผมขอ extract file ละกัน พื้นที่ก็นี่ครับ desktop พอกดโอเคไปปุ๊บมันก็จะทำการ รันติดตั้งให้พอติดตั้งเสร็จก็แค่นั้นแหละครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าแบบนี้ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นอย่างนี้ โอเคก็พอคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็เล่นได้เลย จะเป็นหน้าแบบนี้ก็ตรงนี้จะเป็นเหมือน มุม เออนั่นแหละ ผมแนะนำให้เอาประมาณนี้นะครับรอหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือกราฟิก อันนี้ถ้าเป็น fantastic ก็จะแบบโคตรสวยแต่ lag โคตร beautiful ก็คือสวยกูก็ดีอันประมาณเซมพายเนี่ยอย่างนี้หรือเปล่าวะ กดไปปุ๊บนี่จะเป็นหน้า Attack On Titan เราก็จะมาเล่นกัน นะครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมขอทำอย่างนี้นิดนึง นะครับนะครับ โอเค ได้อย่างนี้ละ โอเคตรงนี้จะเป็นภาษาผม ออกเป็นอังกฤษนี่แหละครับ ตรงนี้เป็น single mode อันนี้ก็สมัครไม่ได้อยู่ดีแหละ นะครับ single mode ก็เราเลือกกันเอง multiplayer single เนี่ยนี่นี่คือ map ผมขอแบบรีบๆเลยนี่คือตัวละครที่เราจะ เป็นนะครับแล้วก็นี่คือกลางคืนกลางวันนี่ ความยากง่ายแล้วก็มุมกล้อง สตาร์ทเลย ต่อมา multiplayer อันนี้จะเป็นทวีปนะครับแต่ก็งงเหมือนกันว่า Japan ทำไมมันมีทวีป Japan ด้วยเหรอวะ มันอยู่ในเอเชียไม่ใช่หรอ นะครับก็กดไปแต่ละที่ปุ๊บผมสมมติผมกดเอเชีย ก็จะนี่ครับ มีเลยเป็นห้อง อันนี้จะมี create re refresh back แล้วก็มีหน้าด้วย ต่อมา option option นี่ ก็ปุ่มบังคับต่างๆ แล้วก็อะไรเนี่ย credit ก็ตามชื่อมี ต่อมาตรงนี้ character cross customization นะครับกดไปปุ๊บก็จะทำให้เราเนี่ยแต่งหน้า เป็นอะไรแล้วก็จะมีท่าด้วย เป็นอันตินะครับโจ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  นี่ผมแนะนำวันนี้ครับ นะครับ ก็เปลี่ยนได้เลย โอเค อืม ก็สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ อ่า นี่อะไร Snapshot Reviewer Reviewer นี่มันของไทยหรือเปล่าวะ คนละรายการกันแหละนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Attack On Titan Tribute Game ลาก่อนครับ